Gold spot ทำ all time high ลุ้นปิดสัปดาห์เหนือ 2,800 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยยังแค่จ่อเปิดตลาด 44,450 บาท ตลาดกังวลประธานาธิบดีทรัมป์เริ่มขึ้นภาษี 1 กุมภาพันธ์นี้ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ 31 มกราคมมาสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะครับ ทองคำก็ขึ้นทำ all time high ตามที่หลายคนตั้งเป้าหมายไว้นะครับ แต่ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดก่อนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด เราเริ่มจากราคาทองคำไทยนะครับ ราคา gold spot ทำ all time high แต่ราคาทองคำไทยยังไปไม่ถึงนะครับ เงินบาทแข็งค่าเลยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 44,450 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 44,350 บาท ราคาเช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นมา 250 บาทนะครับขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 44,950 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 43,554 บาท 68 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่อันนี้ 3.63 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วซิงยังมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นต่อ เนื่องจากตลาดยังคงกังวลเกี่ยวกับการเรียกเก็บภาษีนำเข้าของมันบีทรัมป์นะครับ อย่างไรก็ตามให้ระวังแรงเทขายเนื่องจากเกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ แนะนำชะลอการเข้าซื้อและก็ทยอยขายทำกำไรเมื่อราคาทองคำแท่งปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยให้แนวรับที่ 44,300 44,150 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 44,500 และก็ 44,650 บาท ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นทำ all time high ใหม่ที่ 2,798 ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ 2,794 ดอลลาร์ โดยรวมปรับแรงถึง 34 ดอลลาร์นะครับขณะที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาพยายามป้วนเปี้ยนแถว 2,800 ดอลลาร์นะครับ ยังไปไม่ถึงนะครับ ต้องมาดูว่าจะไปถึงก่อนเที่ยงนี้หรือเปล่านะครับ โดยราคา gold spot ได้แรงหนุนจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับนโยบายมาตรการภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาในอัตรา 25% ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงดังกล่าวนะครับ นอกจากนั้นราคาแรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ที่ปรับตัวลง 0.2% แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีลดลงสู่ระดับ 4.52% หลังการประกาศตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ไตรมาส 4 ปีที่ผ่านมาขยายตัวต่ำกว่าที่คาดนะครับทั้งนี้นักลงทุนจับตาการประกาศดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่า PCE ของสหรัฐในคืนนี้นะครับ ตลาดคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.6% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ หลังจากที่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 1.4% นะครับแล้วก็คาดว่าดัชนี PCE พื้นฐานหรือว่า Core PCE ไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น 2.8% นะครับเท่ากับเดือนพฤศจิกายนที่ 2.8% นะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำประเทศทางอินเตอร์โกมองว่าตลาดกังวลเกี่ยวกับท่าทีของมาริทรัมป์เรื่องนโยบายภาษีและก็นโยบายต่างประเทศนะครับทำให้เกิดแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยประกอบกับตัวเลขประมาณการ GDP ของสหรัฐไตรมาส 4 ที่ประกาศเมื่อคืนนี้ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับส่งผลให้ราคา gold spot ทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ให้ติดตามตัวเลขเงินเฟ้อ PCE ในช่วงหัวค่ำนะครับคาดว่าจะหนุนราคา gold spot ทะลุ 2,800 ดอลลาร์ไปได้โดยอินเตอร์โกให้แนวต้านที่ 2,820 หรือว่า 44,700 บาทส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,790 หรือว่า 44,400 บาทนะครับขณะที่ XCD Guru บอกว่าเมื่อคืนนี้ GDP สหรัฐแย่นะครับพาเงินดอลลาร์ย่อตัวแต่คืนนี้ต้องจับตาดัชนีเงินเฟ้อ PCE นะครับที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับทำให้ภาพรวมราคาทองคำยังดูแข็งแกร่งนะครับแต่การที่ราคาขึ้นมามากจากความกังวลเรื่องนโยบายภาษีในทางเทคนิคถ้าเกิดว่าราคายืน 2,785 ดอลลาร์ได้มีลุ้นไปต่อนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนเหนือ 2,800 ดอลลาร์ได้จะมีแนวต้านถัดไปที่ 2,810 แล้วก็ 2,820 ดอลลาร์นะครับแต่หากปิดตัวต่ำกว่า 2,765 จะเป็นภาพเชิงลบไปทันทีนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง SCD Gold แนะนำให้เล่นสั้นนะครับช่วงราคาย่อตัวแถว 2,780 ดอลลาร์นะครับมีจุด stop loss ที่ 2,765 ดอลลาร์คาดว่าทองคำจะเริ่มเทรดยากนะครับในช่วงราคาสูงเพราะแรงเทขายจะไวต่อข่าวต่างๆมากนะครับคืนนี้มีตัวเลขเงินเฟ้อวันจันทร์จะมีการตีความการขึ้นภาษีของสหรัฐและก็สัปดาห์หน้าก็จะมีตัวเลขการจ้างงานทำให้ราคาทองคำผันผวนรุนแรงต่อเนื่องเลยนะครับด้าน ARR Gold Trading ระบุว่าราคา gold spot ยังได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากมาตรการภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่การที่ราคาขึ้นมารับกระแสดังกล่าวมากพอสมควรแล้วนะครับควรระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นในวันนี้นะครับแต่แนวโน้มหลักยังคงเป็นขาขึ้นนะครับนักลงทุนพิจารณากระจายความเสี่ยงนะครับรอย่อซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับโดยให้แนวรับที่ 2,790 2,780 แล้วก็ 2,770 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,810 2,815 แล้วก็ 2,820 ดอลลาร์นะครับด้านทองคำแท่งในประเทศได้แรงหนุนจากเงินบาทที่อ่อนค่าพิจารณาทยอยขายทำกำไรที่ 44,500 แล้วก็ 44,600 บาทปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 2,774 แล้วก็ 2,762 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,812 แล้วก็ 2,824 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในช่วงแรกวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสเตรเลียนะครับมาดูมุมมองกันว่า 2,800 จะสามารถยืนได้หรือเปล่ายืนแล้วจะไปตรงไหนต่อหรือว่าจะม้วนกลับมาพักตัวเดี๋ยวติดตามในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ